สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Earthbound นะครับ ตอนนี้เริ่มก่อนนะ มือแรกก็ค่อนข้างดีครับ เพราะตัวเริ่มเราค่อนข้างครบนะ มี One For One ด้วยเอาไว้ซ่อมครับ เวลากรณีเทียบไอ โดนอุระระหรืออะไรเนาะ แล้วก็มีเป็น Imperm 2ใบครับ Imperm 2ใบก็ช่วยได้หลายอย่างนะ เพราะว่าถ้าเกิดมี Imperm 2ใบมันน่าจะอยู่ได้แบบ deck สมัยนี้ได้ประมาณหนึ่ง ก็ตรงนี้เดี๋ยวเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เมหนึ่งครับ เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ก็ใช้เป็น Stone Sweeper ครับ ทิ้ง search นะ เช็คอุระระก่อนว่ามีหรือเปล่า ทิ้งเลย search เป็น Line Walker ครับ เป็นคู่มาตรฐานนะ ก็เดี๋ยวเรา run ไปเรื่อยครับ เดี๋ยวลง Line Walker ก่อนจะ search field แล้ว normal ซ้ำอะไรอย่างนี้ ก็จะเล่นได้นะ summon เลย เอฟเฟกครับ search อันนี้โดนไป Imperm นะ ก็ ไม่มีปัญหาครับ เพราะเรามี One for One เอาไว้ซ่อมนะ เพราะปกติครับ ถ้าเกิดโดนตรงนี้เราจะนิ่งไปเลย เพราะว่าเราจะ normal ซ้ำไม่ได้ละ ก็ปล่อย resolve ไปครับ เพราะคู่นี้เล่นได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดโดนอูราตรงนี้น่าจะเจ๊งไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดโดนก็ช่างมันนะ One for One ครับ ทิ้งไอ้ Ground Keeper ครับ ทิ้งเลย special จาก deck effect ครับ เมื่อ normal หรือ special เพื่อนหนึ่งตัว เฮ้ย special เป็น Stone Sweeper ครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้มี tuner กับ non-tune ครบๆนะ synchro ต่อได้ ไปต่อเลย เป็นกิฟฟอนครับ เป็น combo นะก็เดี๋ยวกิฟฟอนชุบตัว non-tune มาครับแล้ว synchro ต่อ synchro เลย เอาเป็นมีขาวครับ มีขาวก็ถ้าเกิดใน Battle Phase มันจะสั่งฟิวชั่นได้ใช่ไหมมอนในหลุมเนี้ยเราก็เลือกได้ครับว่าจะทำเป็นหมีม่วงหรือว่าจะเป็นปลาหมึกดีอะไรอย่างนี้ แล้วแต่ใช้เลยนะ ใช้เปิด2ใบครับแล้วผ่านเลย ตอนนี้ draw phase ครับ เอฟเฟกของกิฟฟอนชุบ1ตัว ชุบเป็นกาวคีเปอร์นะครับเพราะเดี๋ยวกาวคีเปอร์จะได้แบบ special เพื่อนนะ เฟกเลย special เป็นไลวอลเกอร์ขึ้นมาครับ แล้วก็เดี๋ยวไลวอลเกอร์จะ search นะ เอฟเฟกครับเมื่อลง board search เลย search เป็น field ขึ้นมาตาหน้าจะได้แบบมีไว้ใช้นะเผื่อจะแบบได้ใบมอนเพิ่มอีกตัวด้วย เพราะว่า ตัวนี้ได้มาเป็นไอ ฟิวชั่นก็ไม่น่าจะช่วยนะ fusion synchro ของเราอะ ตัวนี้ turn ฝั่งข้ามครับเป็นหนึ่ง เป็น Thunder Dragon นะ Thunder Dragon ก็ น่าจะเอาเรื่องอยู่ครับ เพราะว่า ไอตัว ไททันอะสีเขียวมันยิงได้ speed 2แค่แต่ว่าเรามี Imperm ครับ น่าจะพอได้นะ แค่โดนแบบโดนตีนิดหน่อยนะเต็มที่ ทิ้ง search ตัวเองครับ แต่ใบนี้ก็แปลกๆนะ ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ครับ ที่เขาจะใช้เป็นใบแรกเนาะ แล้วก็ไปต่อครับเป็นแมกนามัสนะ ก็เป็น Thunder Dragon ผสมกับพวกบิสทัลครับค่อนข้างเก่งเลย ถึงว่านะตอนเล่นมัน chain อะไรตลอดเวลาเลย ก็เป็นแมกนามัสนี่แหละรีมูฟเป็นกาวคีเปอร์ครับ ก็ค่อนข้างลำบากครับ แต่ว่ายังดีครับเรามีตัวนี้เลยนะ ก็เทครับ end phase จะ search นะ ตรงนี้เรามีหมีขาวครับ ชี้เลยเผื่อเขาเล่นต่อ ถ้าเกิดเขาให้เรา gain life 2,500ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดได้ทำลายก็อาจจะดีกว่า Resolve เลย แต่ก็อย่างว่านะคนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำลายมอนอยู่แล้วเขาเลือกไปเพิ่ม life มากกว่านะ เสร็จปุ๊บมีไก่ด้วยไก่ก็ทิ้งมาจากมือ สเปซ Thunder Dragon หนึ่งตัวที่อยู่ในหลุมหรืออยู่ใน move zone มีใครอ่ะ มีนี่เหรอ แปลกๆนะ ชุบครับ อ๋อแล้วก็ไปต่อเลยเป็นท่าสั้นนะเป็นโคโลซัสครับโคโลซัสจะห้าม search ครับทีนี้จะค่อนข้าง ลำบากนิดนึงแล้วเพราะว่าเวลาเขาตีมาเงี้ยเราจะฟิวชั่นใช่ไหมออกเป็นใครก็ตามครับเป็นหมีม่วง หรือว่าเป็นไอปลาหมึกเนี่ยมันจะ search ทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราทำเป็นหมีม่วงดีกว่าครับเพราะว่า ปลาหมึกมัน search field มาเล่นต่อได้ใช่ไหมเพราะ deck เขามันเป็น deck ที่แบบ ต้องลงมอนหลายรอบครับเดี๋ยวเรา search เป็น Circuit Breaker ขึ้นมาสู้อะไรเงี้ยก็พอได้อยู่ โอ้มีต่อนะครับเป็นบัตเด็ก ไอ้พวกที่ตกหลุมไปก็ไม่ค่อยมีความหมายครับก็เดี๋ยวเราเรียกตัวใหม่จาก deck ได้นะตัวนี้เสร็จปุ๊บเขาเข้า battle เลยครับ battle ปุ๊บเอฟเฟกของ ไอ้หมีขาวครับสั่งฟิวชั่น เอาเป็นหมีม่วงนะ แต่ก็หมีม่วงไม่ได้ search ครับอย่างที่บอก ตัวนี้เขาใช้เฟกของบาร์เดย์ครับมันจะ tribute ตัวหนึ่งใช่แล้วก็รีมูฟทิ้งหนึ่งตัวครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามี Imperm นะเดี๋ยวเราใบตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดเขาใช้เฟกปุ๊บตรงเนี้ยเราจะโดนตีน้อยลงแหละมอนตีเขาเหลือแค่2ตัวนะ Imperm ครับใบเลย resolve แล้วก็ตีเข้ามานะเขาเลิกตีมีขาวนะก็ตอนแรกกะว่าถ้าเกิดมีขาวรอดเนี้ยตาหน้าเราได้ฟิวชั่นเรียกตัวใหญ่ออกมาได้นะเพราะมีฟิวชั่นแล้ว แต่ว่าช่างมันครับเดี๋ยวเราไปต่อได้เรื่อยๆนะ เพราะยังไงซะครับมัน synchro มาอย่างถูกต้องครับเดี๋ยวเราใช้ ไอ้กิฟฟอนเนี่ยชุบขึ้นมาได้นะ ผมมี2ครับ tribute เลยนะ tribute แล้วก็ ลิงก์เหรอ ลิงก์เป็นงู ถ้างั้นเขาจะ tribute ทำไมเพราะมันใช้ไอ้นี่ได้ไหมไม่ได้เหรอ มอนเอฟเฟก2ตัว จริงๆตั้งเป็นโคโลซัสไว้เฉยๆน่าจะเก่งกว่านะเพราะว่ามือเราเหลือน้อยแล้วด้วยใช่ป่ะแต่ว่าเราก็ search นี่ขึ้นมาแล้วนะแต่จริงๆอ่ะตามหลักการแล้วถือเป็น ตั้งเป็นบาดเด็กคู่กับโคโลซัสน่าจะเก่งกว่าด้วยเพราะเอฟเฟกได้ search ด้วยนะก็แปลกดีเหมือนกันไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรเลย ตัวนี้เขาใช้เป็นงูครับจะโม่นะก็โม่เป็น Thunder Dragon Fusion ครับคิดว่าน่าจะอยาก ตั้งไอตัวเขียวอ่ะตัวไททันแต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบยืนคุมบอร์ดครับโคโลซัสน่าจะเก่งกว่าไททันนะเพราะไททันมันแค่ได้แค่ยิงใช่ไหมล่ะแต่ว่า โคโลซัสมันห้าม search เนาะ แต่ไม่เป็นปัญหาครับเรามีเปิดนะเราใบงูทิ้งเลยทีนี้เขาจะไม่เหลืออะไรเลยครับจากที่เหลือโคโลซัสตัวหนึ่งนะ ไม่มีของขัดแล้วครับมือไปเดียวเอง ในเกตไปอ่ะแล้วก็ยอมเลยนะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเวลาเราเล่น control เนี่ยเราควรจะเลือกตัวจบบอร์ดที่แบบ ที่มันการันตีแล้วว่าสำเร็จนะแบบเล่นเสี่ยงๆไปมันดูไม่ค่อยมีความหมายเลยเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดูรีเลย์ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น Thunder Dragon นะ ผสมกับพวกออบิทัลนี่ใส่มาหน่อยเดียวเองนะ อ๋อใส่มาเยอะครับ มีลูบิเลียนด้วย แล้วก็มีเป็นโฮลัสครับโฮลัสก็ เป็นเซตที่เก่งแหละ ก็แบบเอาของเก่งๆมายำๆกันนะ อาจจะเพราะจั่วไม่ค่อยดีหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่มีทางรู้มือฝั่งข้ามเนาะ ตัวที่ดูเลยครับ ใบแรกเป็นเวเลอร์นะ แม็กซี่ครับ อุระละ ไอแบตเตอรี่ครับ Thunder Dragon นะ ใส่3ตัวเลย เพราะเป็นแบบเป็นตัวเล่นอยู่แล้วนะ ดราก้อนดาร์คครับ มีไก่ด้วย แล้วก็หมา แมกนามัสดุยเวิร์ม บัตเด็ก แล้วก็เป็นเคียวเคเตอร์ด้วย อันนี้เล่นกับแสงมืดมาให้ใจผิดมือจะชุบเลยสักอย่าง ลูบิเลียน2ใบครับ แล้วก็ตัวทิ้งเสิร์ชลง แล้วก็เพื่อนๆมันนะอย่างละใบ หีบท้อง1ครับ อัลลัวฟิวชั่น มีเป็นรีเกนด้วย ทุ่มทุนน่าดูนะ แล้วก็เป็นโลงครับ2ใบ ชี้นิ้ว2ชี้ดาบ1ครับ อิมเปอร์2ใบ แล้วก็เป็นแบนเดดบีด เอ็กต้าก็เป็นพวก Thunder Dragon นะ แล้วก็เคียวเจนครับ น่าจะ synchro ได้นะ เพราะว่า deck มันดาวน่าจะพอดีอยู่ ซอมบี้แวมไพร์ครับไว้ช่วยโม่หาของแหละ แล้วก็พวกตัวลิงก์นู่นนี่นั่นนะ มีงูด้วย แล้วก็อโพลูซ่าอะไรพวกนี้ลิตเติ้ลไนท์ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตาแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับ ตานี้เริ่มหลังบ้างครับ มือแรกนี่ ก็ถือว่าเกือบดีนะ เพราะเรามีแม็กซี่ชาเป็นแฮนด์แท็บเทียบค่อนข้างเก่ง แต่ว่าตัวเล่นครับไม่ค่อยดีนะ มันมี tuner กับ non-tune ก็จริงครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็น พวก Earthbound ครับ มันจะเล่นยากนิดนึงนะ แต่ว่าตรงนี้ครับมันก็พอได้นะ ถ้าจะฝืนๆครับ มันจะไปถึง ไอ้นี่ได้ฮอตเลสได้นะ กับสเปซใช่แล้วก็สเปซตามซิง7เป็น ไอ้นี่แอนเชียนแล้วก็โดด2ไปซิงต่อขึ้นเป็น9นะ ก็ตั้งบอร์ดเป็นเงาๆตัวเดียวเลย แต่ว่ามันก็ได้แค่นี้แหละ ตรงนี้ฝั่งข้าวเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ เซต3นะแล้วผ่านเลย น่ากลัวสุดๆ แม็กซี่ไม่ได้ใช้ด้วย เอาเซตจั่วครับผมก็จั่วละลานะ จริงๆมันควรจะจั่ว Earthbound ได้แล้วป่ะ จังหวะนี้ แต่ว่าช่างมันครับ มีเท่านี้เดี๋ยวเราลองไปที่ฮอตเลสก็ได้ บอลโลกครับสเปรย์เลย แล้วก็โดดตามครับ ตรงนี้ โห Labrynth นะ Dimension Barrier ครับ ถ้าเกิดเขาประกาศ synchro คือแตกเลย เพราะว่าเราไม่มีของต่อสู้อะไรเลยนะ พอเรามีแม่ด้วย แม่สเปรย์ครับ ตรงนี้เรามีแม็กซี่ครับ เดี๋ยวเราปานะ หวังจั่วใครสักคนครับ ถ้าเราจั่ว Earthbound มาเงี้ย ตาหน้าเราก็พอจะเล่นต่อได้บ้างนะ เพราะด้วยความที่เป็น Labrynth คิดว่าไม่น่าจะแพ้มั้งเธอเดียว เพราะถ้าเกิดจะแพ้มันไม่โดน OTK หรอก มันจะแพ้เพราะว่าโดนเขา control จนแบบเต็มที่เนาะ ตรงนี้ก็โดนแล้วครับ แม็กซี่ก็ไม่ได้จั่วนะ น่าเสียดาย รีโซครับ เสร็จปุ๊บ สเปรย์แม่ลงมาเลย แล้วก็ Dimension Barrier ครับ เปิดต่อครับเป็น Big Welcome ครับ อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะ ที่เมื่อกี้เราจั่วอูราล่ามาแบบ ซื้อบือซื้อบือใช่ไหมกลายเป็นว่าช่วยได้เยอะเลยนะ เพราะว่าเราจะ negate ได้ใช่จะไม่โดนชุดใหญ่ครับ เพราะถ้าเกิดเป็นเงี้ย ถ้าเขาสำเร็จเงี้ย เราจะโดนเป็นแม่เก่าใช่ไหม แล้วก็ดีด แล้วก็โดนระเบิดบอร์ดระเบิดมือด้วย ทีนี้น่าจะกูไม่กลับละ เป๊กเลยรีเวลาแล้วครับ negate เลย รีโซครับ ทีนี้เขาจะเหลือแค่ใบเดียวครับมาสู้กับเรานะ เพราะงั้นไม่น่าจะห่วงเท่าไหร่เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่กับดักเทียบแรงๆเนี้ยแต่ถ้าเป็นกับดักก็ลำบากพอเขาเปิดปุ๊บใช่เอฟเฟกของแม่ใหม่มันจะเอาใบอื่นมาเซตได้ใช่ไหม นั่นแหละก็เดี๋ยวเราเท่านี้แล้วก็เท่านี้ครับตรงนี้เราผ่าครับแล้วก็เข้า turn ฝ่ายนะ ตั้งตีเลยนะแปลว่าจู่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปเถอะครับ เขาเลือกที่จะตีตัวเล็กนะคิดว่าน่าจะเอา damage ครับแต่ว่ามันก็ต้องเดาทางกันแหละถ้าเกิดเขาตี tuner แปลว่าเขาเดาว่าเราไม่มี tuner ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเขาตี non-tune เนี่ยอาจจะลำบากได้นะเพราะเราไม่มี non-tune เหลือแล้ว ก็ช่วยไม่ได้ครับปล่อยไป แต่ว่ายังดีครับที่เป็นวิชั่นนะวิชั่นตกหลุมใช่มันจะได้ search เป็นครีมสายไกอาครับเดี๋ยวแปะปุ๊บแล้วก็เก็บมาใหม่ก็ได้ ก็จะมีมอนเหมือนเดิมนะเท่ากับมอนยังไม่ได้เสียเท่าไหร่ ผ่านเลยไม่เซตด้วยนะ จัวครับ จัวอิมเปอร์นะอิมเปอร์ก็ ไม่ค่อยช่วยป่ะเพราะนี่มันมีการเซตอยู่มันไม่โดนเล็งใช่ไหม น่าจะลำบากน่าดู ปากเป็นคิมสักไกอาครับ กดเทคเลย search เป็นวิชั่นขึ้นมาเดี๋ยวเอาไปช่วยตั้งกันครับเอาไอ้โปะไปก่อน แล้วก็เซตอิมเปอร์ครับเผื่อไว้ก่อนนะเผื่อเขาจั่วเขียวได้ครับเราได้แบบพอเขาลงเขียวจะ search เราได้ใช้อิมเปอร์แปะใน gauge นู่นนั่น แต่ว่าจะโดนเอากับดักมาเซตนะน่าจะลำบากแต่ว่าก็ได้เท่านี้แหละเดี๋ยวลุ้นเอาครับว่าแม็กซีจะสำเร็จหรือเปล่า ใช้แฟครับเมนหนึ่งใช้เป็นบิ๊กเวลคัมครับจะดีดนะ โอ้ดีดหลังนะรอบคอบซะด้วย แล้วก็ลงไปอุลาครับตรงนี้ ดาวมันไม่เท่าหรือเปล่า8กับ3 11อ่ะมีใครอ่ะ ไม่แน่ใจนะแต่เพื่อความชัวร์ครับเราใช้เป็นแม็กซี่ครับ ทิ้งเลย ถือว่าโชคดีนะที่เขาลงไปอุลามาครับแม็กซี่เรารีทบแน่ๆนะ ตรงนี้ ลิงก์ต่อครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ออกเป็นชาร์เมอร์มืดครับชาร์เมอร์มืดได้ชุบใครอ่ะออกแต่ deck เรามืดทั้ง deck เนาะ มีเป็นวิชั่น แม็กซี่ครับจัวเลยจัวเป็นกาเบตหลอดยังไม่ช่วยนะเพราะเราต้องการจั่ว earthbound ขึ้นมือนะ ชุบเป็นวิชั่นขึ้นไปครับเสร็จปุ๊บลิงก์ต่อนะก็ยังไม่จั่วพวกนั้นอยู่ดี อ๋อนักข่าว ทีนี้เราก็จั่วรัวๆครับเพราะนี่มันต้องทิ้งมือชุบใช่ไหมตอนนี้สเปรย์มาจั่วก่อน นี่ได้ earthbound ละตาหน้าได้เอาคืนแน่ๆ แล้วก็นักข่าวครับ ทิ้งมืออ๋อมีเป็นแม่เก่านะตามเมื่อกี้โจแม่เก่าขึ้นมานะมันก็ดูกากๆใช่ป่ะ ก็ลงเป็นแม่ใหม่มาชุบขึ้นมา เสร็จปุ๊บ battle ครับตอนนี้เรามีตัวเล่นแล้วครับไอ้พวกที่โดนตีทิ้งหมดก็ช่างมันนะไม่มีความหมาย เอฟเฟกด้วยเอฟเฟกที่ไม่ค่อยได้ใช้นะถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายด้วย battle มอนฝั่งข้าม1ตัวพลังลบ500และตีต่อครับบนบอร์ดนะ แต่ว่าไอวิชั่นไม่มีปัญหานะเพราะเดี๋ยวเราใช้คิมสันเก็บขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ตรงนี้ปัญหาอย่างเดียวครับคือใบนี้นะซึ่งไม่รู้เลยว่าคือใบอะไร แล้วโจกากด้วยตานี้ทั้งตานี่ขนาดใช้แม็กซี่ยังจุ earthbound แค่ตัวเดียวนะยังดีนะที่เป็นไอ้กาวคีเปอร์ Normal เลยครับ เอฟเฟก special เพื่อน ออกเป็น Light Walker ครับ เพราะว่านอนจูเรามีค่ะ มีเป็นกาเบตหลอด life ยังพออยู่ ก็หวังเดียวครับ หวังว่ามันจะไม่ใช่ดารุมานะ search ครับ search เป็นพิซซ่าขึ้นมา กาเบตหลอดครับจ่าย2,000 special Synchro เลย เป็นกิฟฟอนครับ กิฟฟอน ชุบหนึ่งตัวครับ ชุบนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นฮาร์โมนิกครับ Synchro ครับ ออกเป็น9นะ เป็นไอตัวลูกหินกับไอหมีม่วง หมีม่วง search ครับ search เป็นไอนี่เลยโตสวิปเปอร์ ปัก field เลย ตัวนี้ก็ใบไปครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเอฟเฟกของไอ้นี่นะ ถ้ามี field อยู่จะ special ได้ ตัวนี้มีต่อครับ เป็นแอสเซลนะที่โจมาเยอะๆครับ special Synchro เลย เป็น Accel ครับ อันนี้ครับเขาไม่เปิดไม่เชเลยนะ ไม่แน่ใจว่าใบนี้คืออะไรเลย เดี๋ยวทำเป็นไอ้นั่นมาเช็คก็ได้ Synchro ครับ บาลอน แล้วก็ไปต่อครับคิวสักอาเก็บขึ้นมือ อาทิบาลอนสบายแล้วครับ เพราะว่าต่อให้ใบนี้คืออะไรก็ตามครับ บาลอนนี่เก็บได้อยู่แล้วนะ ยิงเลย อ๋อ เป็น Unchained เนาะก็น่าจะเป็น Labrynth ผสมกับ Unchained ครับ แต่ว่า ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันตกหลุมจะ special เพื่อนใช่ เรายังไงเรามีบาลอนครับ สบายอยู่แล้ว เอฟเฟกต์จะ special เพื่อนครับ บาลอน negate ทิ้งไปเลย อ่ะทีนี้มอสเราใหญ่กว่าแล้วครับ เราตีเลย เคลียร์บอร์ดให้หมดครับ อ่ะทีนี้ไอ้พวก Labrynth ครับ ถ้าเกิดแบบว่าของเขาเริ่มน้อยกว่าเงี้ย มันจะเริ่มแบบเสียเปรียบแล้วมันจะกูไม่กลับแล้วนะ เพราะ deck มันค่อนข้างแบบ snowball นะ ถ้าเกิดได้เปรียบก็จะได้เปรียบขึ้นไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเกิดเสียเปรียบมันก็จะยับเลยทีเดียว เซต2ครับ อิมเปอร์ชีนิ้วเสร็จปุ๊บผ่านเลย standby phase ครับ เอฟเฟกบาลอนนะ เอามันกลับ deck ชาแล้วก็ special ขึ้นมา เอาเป็นกิฟฟอนครับ เพราะเดี๋ยวกิฟฟอนเนี่ยจะชุบเพื่อนต่อได้ใช่ไหมกิฟฟอนชุบเป็นกาวคิปเปอร์ก็ได้กาวคิปเปอร์ได้ special เพื่อน เอาไว้เล่นต่อตาหน้า ชุบเลย กาวคิปเปอร์ครับ special แล้วก็เอฟเฟกของไลวอลเกอร์ search อันนี้เราจะได้ผลจาก field ด้วยกาวคิปเปอร์ครับ ถ้ามี field แปะอยู่ใช่มอน earthbound จะไม่ถูกทำลายจาก battle และ effect card ก็จะมีแค่รูปปั้นหินครับที่ถูกทำลายได้ แต่ว่าถูกทำลายก็ช่างมันนะ เพราะว่าเอามาช่วยตีเฉยๆ อ่ะเขาผ่านเลยครับ เข้า turn อาทีเขาไม่สู้แล้วครับ เราก็ไม่ทำอะไรมากครับ เราตั้งตีแล้วก็ตีตีเข้าไปเลยนะ แล้วเวลาตั้งตีครับอย่าบ้าจี้ตีหมดนะ เอาแค่แบบ พอดีพอดีแบบเผื่อไว้นิดหน่อยก็พอครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งตีหมดแล้วตอนนี้จบไม่ได้เงี้ย โดนตีผายพวกนี้เข้ามานี่คือแบบแพ้เลยนะ กาตีเข้าไปครับ ไล่ damage ตามปกติ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงทำลิงก์ตอนนั้นนะแล้วก็อาจจะโชคไม่ดีด้วยครับที่ใบสุดท้ายที่มันจั่วเป็นแบบ Unchain นะกับดัก Unchain ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดตัวเล่นแบบไม่มากพอเงี้ยมันก็เล่นลำบาก ก็เดี๋ยวไปดูลิงก์ฝั่งข้ามนะครับว่าเขาจัดมาประมาณไหนนะ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Labrynth เมื่อกี้ครับก็ Unchain เขาใส่มาแค่2ใบนะคิดว่าน่าจะน้อยไปแบบมากๆเลยนะไม่ได้แบบหวังผลอะไรเลยถ้าใส่มาแค่นี้สู้ไม่ใส่น่าจะดีกว่านะ ก็ดู main deck ครับใบแรกเป็นนาฬิกาครับ2ใบ แม็กซี่3ครับเตาผิงอุระละเชิงเทียนน้องแดงน้องเขียวครับแล้วก็หมาแดง พ่อบ้านแม่เก่าแม่ใหม่ครับนิบิลุทันเดอร์โบ ทันเดอร์โบช่วงนี้กำลังฮิตนะเพราะว่ามันเคลียร์บอร์ดพวกฮอรัสได้ใช่ไหม ถ้าเกิดเราระเบิดทิ้งบทเนี่ยแล้วค่อยแบบ จิ้มลงทิ้งเนี่ยก็พอได้อยู่นะ มีไหล้วงด้วยชี้นิ้วชี้ดาบครับ อันนี้พวกกับดักละมั้งไอ้นี่ทำอะไรได้นะ อ๋อ turn นี้เป็นมาโคคอสมอสนะก็ค่อนข้างเก่งอะมั้งในสมัยนี้นะ ไอจะไม่ใช่ไปเลยครับเมื่อกี้เอาเรื่องสุดๆอิมเปอร์ครับใบเดียวนะแล้วก็ไอกับดัก Unchain ไอดากอนพิซเซน Welcome 3เลยครับดารุมะ1แล้วก็บิ Welcome 3นะมีโลแบ็กด้วยก็แปลกๆนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใครใส่ครบขนาดนี้แล้วหรือเปล่า เอ็กต้าก็ ใส่มาแบบ น่าจะไม่ได้หวังผลอะไรมากมายมั้งแปลกๆดีไหมครับใส่ Unchain มาแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าเอ็กต้านี่ Unchain จัดเต็มสุดๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Labrynth นะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ